สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเราอัพคลิปลงทุกวัน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมนะ
เอาละท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม พี บี แล้วก็มาอยู่ด่านที่ Headshot Headshot อีกแล้ว เออผมอยากแนะนำนะครับ ใครที่เล่นใหม่ก็มาหัดเล่น ด่านนี้แหละ รับรองคุณจะแม่นแน่นอน เอาละพร้อมที่จะเล่นแล้ว อือหือ แม่งไม่รอกูเลย กดไม่ทัน จะรีบอะไรขนาดนั้นวะ เอ้ย ช้าชิบหายเลย เร็ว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 ดูดูดู ถ้าคอมผมช้าก็ขออภัยนะครับ นั่นไงพูดปุ๊บก็มาปั๊บ เอาละไม่ต้องตกใจไปนะครับที่เห็นเป็นแบบนี้ แสดงว่าคอมอีกฝ่ายมันต้องช้าแน่ๆ เอ้ยไม่ใช่คอมสิเน็ต เน็ต เน็ตช้า ผมเกิดก่อนมันแสดงว่าเน็ตผมต้องเร็วกว่า ไม่ได้ชมตัวเองเนี่ย เอาละทีนี้ได้เวลาหรรษาแล้วเอ้ยแม่งเอ้ยเป็นปืนนี้ได้ไง เอาไหม อืม เสีย feel เลยนะครับ โอ้ ไม่ไม่เห็นจะแจมเลยครับ มาแรกๆก็ตายแล้วเนี่ย ฆ่าตัวตาย ที่จะเปลี่ยนปืนเท่านั้นเอง นี่มันต้องปืนนี้ถึงจะเหมาะกับกู พร้อมที่จะลุยแล้วมานานแล้วเฮ้ย พวกมึงอยู่ไหนกันหมด ยิงแม่งหัวแบะเลย อยู่ไหนวะ ถ้าผมยิงไม่แม่นต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน อือหือแม่งกูอุตส่าห์บุกฐานแม่งยังไม่เห็นสักคนเลย จะให้กูยิงไหมวะเนี่ย เออ เห็นสักตัวนี้ก็ยังดีเลย <laughs> แตกนี่เป็นไง ไงไง ฟุกเลยกูฟุก มันอยู่ไหนอยู่ไหน แอบอยู่ในฐานนี่ แอบอยู่ที่เกิดนี่ นั่นไง มึงวิ่งออกมากูก็ยิงสิครับ เป็นไงล่ะ หัวแตกเลย แม่งพูดไปก่อนเลยกู อือหือ กูฟุก เอาละ กูจะแอบอยู่เนี่ย มึงออกมาสิ นี่แหละคือสูตรของผมครับ เวลาผมเล่นด่านนี้ แอบอยู่ในฐานแม่งไม่ต้องกลัวครับ พอมันเกิดมาเราก็ไล่ยิงหัวเลย ผมว่าการเล่น พี บี แต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกครับ บางคนก็เล่นอีกแบบหนึ่ง แต่ผมก็เล่นแบบสไตล์ของผมนะครับ ผมว่าเล่นแบบนี้แหละ ไล่ยิงทีละตัวยังมันดี นี่มันเกิดมาเราก็ไล่ยิงแค่นี้แหละ นั่นไงโง่อีกแล้วนะ น่ะ ดู นั่นแตก เออเหอบอกแล้วทำแบบนี้ เอาละผมก็ใช้มุกเดิมแหละไม้เก่านะครับ เดี๋ยวก่อนดูก่อน ดูก่อนมันเห็นกูอยู่ ไม่ ไม่ได้ละ ต้องอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ไปก่อนครับ เอาละมันตามมาแล้วก็ยิงเลย ขึ้นมา ขึ้นมานะ แตกกูบอกแล้ว โอ้โห เออ ฟุก ฟุก ฟุกสามตัว เอาละ ได้เวลาใช้ไม้เดิม มันเกิดมา เกิดมาดิ ตามกูมา จะตามไม่ตาม ตามไหม ตาม โอ้ย ยิง ยิง ไอ้แตก แตกโอ้ยแม่งลูกกระสุนหมด โอ้ยแตกแตกแล้วเนี่ยกูจะตายไหมอืมตามมาตามมามึงตามมาเออแตกแตกเออกูแตกก่อนแม่งเอ้ยทำกันได้ เออ เออเอาละได้เวลาเกิดของกูละ เอ้ยกูก็จะใช้ไม้เดิมนี่แหละกูจะเดินไปที่ฐานมึง เดี๋ยวรอกันเถอะเฮ้ย รอก่อนรอก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนตัวที่ยิงกูยิง นี่เก็บไปก่อนกู เอ้ยเอ้ยใครยิง นี่นี่แตกเลยนี่ มึงยิงกูนักใช่ไหมนี่เอาระเบิดไปแดกเลยนี่กูบอกแล้ว เออไม่เอ้ยมีตัว อ้าวแม่งขนาดกูหมอบขนาดนี้แล้วยังยิงกูโดนอีกเหรอ นี่มันจะแม่นไปไหนวะ เวลาเกิดนี่ใช้เวลาไม่กี่วิแต่รู้สึกว่ามันนานเหลือเกินนะท่านผู้ชมแล้วว่าไหม เอาละผมก็จะใช้ไม้เดิมนั่นแหละครับ ผมก็ชอบเล่นแบบนี้แล้วก็ ทำสูตรนี้ตลอดแหละเล่นแบบนี้ตลอด นี่ก็ก็ยิงเนี่ย นี่ แม่งเอ้ยไม่โดน ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายก็แค่เล่นไปเท่านั้นเองไม่เคยเติมเงินสักครั้งเลยนะครับผมเนี่ย ก็ใช้แต่ point ซื้อปืนเอาไม่ได้ไม่เคยเติมเลย ไม่เคยเติมจริงๆนี่แหละ อืมเก็บสองเออเก็บอีกแม่ง ยังไหวเว้ยเก็บอีกเก็บอีกอยู่ไหนอยู่ไหนระเบิดไปแดกเอาระเบิดกูเอาระเบิดไปกิน นี่เก็บสองโอ้โห กูบอกแล้ว อืมยิงมันจะลงไปไหนจะหนีไปไหน ตามสิวะ เฮ้ยกูขอนะกูขอกูขอโอ้ย นี่อยู่ไหนอยู่ไหนเอาตัวอื่นก็ได้วะแม่งระเบิดนี้โอ้โห โอ้ ระเบิด แม่งเต็มเลยเต็มเต็ม เกิดเกิดเกิดดิเออเกิดแล้ว ฮ่าเกิดสักทีเอาละกูก็จะไปบุกมึงแล้วกูจะยิงมึง แม่งขว้างระเบิดใส่กูได้กูก็ขว้างมึงได้เหมือนกันแหละ กูไม่โทษมึงหรอกมันเป็นแค่เกมนี่นี่ยิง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 โอ้ยไม่โดน เฮ้ยลูกกระสุนหมดยิง ยิงนี่ยิงมาทำไมอย่าเฮ้ยกูบอกแล้วแตกเลย เฮ้ยมึงจะตามกูมาเหรอ อย่าอย่าตามกู จะอยู่ไหนจะยิงกูเหรอจะแอบยิงกูเหรอเฮ้ยแม่งเปลี่ยนกระสุนก่อนดีกว่า <coughs> เอาละ อยู่ไหนกูจะขึ้นไปละ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหอย่าแอบกูอย่างนั้นสิเออจะโอ้โหเฮ้ยโอ้โห รู้สึกว่าเหมือนมันโดนตัวจริงกูเลย เอาละได้เวลาหันษาแล้วทีนี้ อ้าวทำไมเสียงไมค์กูมันช็อตวะเนี่ย แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมแก้เสียงไมค์แป๊บ <coughs> โอ้โหแม่งยังดังอีก <coughs> เอ้าทำไมมันดังนักหนาวะเนี่ย ถ้าผมพากไม่ดีก็ขออภัยนะครับ ถ้าผมพูดไม่ดีหรือเล่นไม่ดี เออ อันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่มาแชทเกม นี่ไม่นะเอ้ยอย่าเพิ่ง นี่ขนาดกูเลื่อนสายไมค์อยู่นะเนี่ย เอา เอา เออมันดังแล้วโอ้ย นี่นี่นี่ จะทำอะไรกูมาแอบอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ ไม่ได้ผลหรอกน้องเอ้ยนี่นี่โอ้ยไอ้นี่ แย่งกูอีกแล้วเนี่ย แล้วกูก็ตายเนี่ยโอ้ เออ ไม่เป็นไรไว้กูเกิดใหม่อยู่ <laughs> เอาละพ่อแม่พี่น้องได้เวลาหันซ้ายอีกแล้ว ก็พบกับผม Nay Armando นะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ขอขอบคุณที่รับดูรับชม จะให้ดีถ้ากดไลค์กดแชร์ให้ผม จะวิ่งไปอะไร วิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน โอ้โหแน่ โอ้ย แอบหลังกู อืมกูนึกว่ามันยิงมาจากไหน เฮ้ย เกิดเกิด เกิดสิ เออ อย่างนั้นโอ้ไปเลย ไปเลย ยังรู้สึกว่ามันวิ่งโคตรช้าเลยวะ เออ นี่แหล้วเนาะ คนไม่ลงทุน เออ อ๋อ แล้วมันอยู่บนแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่างงี้กูไปทางนี้ก็ได้เว้ย อืมอืมกระดืดกระดืดอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ยิงสิครับยิงยิงรออะไรแตกนี่ เป็นไง เป็นไง อยู่ไหน อยู่ในนี้มีไหม อืม เกิดมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแตก โอ้โห กูก็แตกนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ถือว่าแลก หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่า อ่ะ เกิดอีกแล้ว มามา ขออย่าเจอโปรก็พอ เออ เอา ทำไมกูแตกเร็วจัง โอ้โห แตกตลอดเลย อือหือ โปรหรือเปล่าวะเนี่ย มันโปรเหรอ เออ เอา เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันแตกหมดครับ เอา อ๋อ ตายแล้ว อื้อหือ โดนไล่ไปแล้ว อืม เอา แล้วมึงจะยิงมาทำไม คนกำลังยิง เฮ้ย เกิด เกิด โอ้โห อ่ะ เอาระเบิดไปแดกดู อยู่นั่นเหรอ นี่แตก เอา โอ้โห จริงนะ จริง เฮ้ย เฮ้ย สุดท้ายก็เกิดจนได้ <coughs> เอาละ กูจะไล่ยิงมัน หรือมันจะไล่ยิงกูดีวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหน โอ้ย กูว่ามันโปรแน่ๆเลย ความสามารถที่สุดยอดขนาดนี้มัน ไม่ผิดแน่ มันคือโปร มันกลับมาแล้ว เออ โอ้ย เออ เกิดละ เอ้ยขอจะเป็นโปรกูจะชนะแล้วโอ้โห ไม่จริงละ ความสามารถที่สุดยอดนี่มัน มันโปรชัดๆดิวะ เฮ้ย เฮ้ยเล่นใหม่ๆก็อย่างนี้แหละนะอันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับผมสมัครเล่นใหม่ คืออันเก่ามันผมลง Windows ใหม่แล้วก็มันหายไปเลย เขาลบออกหมดเลย นี่เอาระเบิดนี่อยู่ไหนนี่ตายเลย จบแล้วมีอีกไหม เฮ้ยกูกำลังจะชนะแล้ว โอออกไปอุ้ยอ่าอยู่ไหน เฮ้ย จะอยู่ไหน อยู่ไหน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  อยู่ไหนเอออะไรความสามารถนี่มัน เฮ้ยนี่มันโปรชัดๆนี่หว่า เอ้ย เฮ้ยไอ้พวกหนักโลกเอ้ยเล่นโปรทำไมวะ จริงๆแล้วเกมนี้มันมันนะครับถ้าไม่มีโปรนะ มันจะมีโปรมาทำไมใครเป็นคนสร้างวะเนี่ยผมอยากรู้เหลือเกิน เขาจะมีมาขายทำไม อยากได้เงินขนาดนั้นเหรอโอ้ เฮ้ย โอ้ย ผมว่าคนเล่นโปรเนี่ยมันสนุกเหรออยากถาม หรือมันสะใจผมก็ไม่รู้นะไม่เคยเล่น เออ ก็เดิมๆตายแล้วก็เกิด เออจะไม่ให้กูชนะสักนิดหรือสักครั้งเลยใช่ไหมเนี่ยกูเล่นไหม เอ้ย เอ้ยนี่นี่ อืมอืมกูได้เป็นไงเป็นไง อ๋อ เออโอ้ยยิงยิงมาแต่ไหนแม่นขนาดนี้มึงโปไหม กูถามมึงโปใช่ไหม เฮ้ยดูดูดูเก็บเพียบเลยนะดูดูเป็นแถวเลยนะ โอ้ย โอ้ย นะนะแล้วระเบิดแล้วกูก็ตายอีกนะ โอ้ อุตส่าห์ว่าจะเล่นให้สนุกแล้วเนี่ย เอ้ยเป็นตรงกันข้ามไปเลย เออมามามา อ่ะจบเกม อ้าย เออไอ้ใหม่ก็ช็อตอีกแล้วโอ้ก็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 ขอตัวลาท่านผู้ชมไปกับเสียงไมค์ช็อตๆนี้ก็แล้วกันนะครับ อ้าวหายช็อตแล้วบาย
Q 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 Q.